สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Channel พี่น้องค่ะ ซีรีส์ Channel ของแม่คิงนะคะ มาพบเจอกันช่วงดึกๆพี่น้องค่ะ มาช่วงดึกเพราะว่าอันมีธุระแต่เช้าเลยพี่น้องแต่มื้อนี้มีตั้งแต่แนวเฮ็ดนะคะ มีแต่อะไรให้ทำนะคะ ทั้งวันเลยนะคะ อ่า ก็เลยไม่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปนะคะ ให้ อ่า ช่วงกลางวันให้ อ่า พี่น้องได้ดูนะคะ ก็เลยถือมา มาพบเจอ อ่า พี่น้องช่วงดึกๆ ช่วงนี้ก็คือมันเป็นช่วงที่เราเพิ่งซ้อมเสร็จนะคะ ซ้อม อ่า ไลฟ์ที่ ยี่สิบ เสร็จ ซ้อมโซ่เสร็จใหม่พี่น้อง อ่า โซ่ใหม่โซ่อลังการสำหรับไลฟ์สิจะฮอดนี้
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
เวลาตอนนี้ก็สิประมาณ
เที่ยงคืน
สิเที่ยงคืนแล้วนะคะ ถ่ายแล้วก็จะลงเลยตอนนี้ เพราะว่าย้านพี่น้องแบบ เอ่อ คิดฮอดว่า เอ้า เป็นทำไมแม่คิงไม่ถ่ายคลิปไม่ลงคลิปโน่นนี่นั่นซี้นะคะ คือแต่เช้ามานี่กัน อ่า ทั้งวันคือ อ่า ก็คุยงานติดต่องานนะคะ แล้วก็มื้อนี้ก็มี มีจ็อบพิเศษเข้ามานะคะ อั่น ให้แม่คิงไปจัดดอกไม้งาน งานศพ งานศพคนแก่นะคะ ซึ่งก็ เอ่อ อยู่ทางบ้านของน้องนนท์นี่แหละนะคะ ก็เลยว่า อ่า พาน้องๆไป อั่น รับจ็อบนะคะ ไปรับจ็อบไปจัด อ่า ดอกไม้หน้า อั่น แบบว่าจัดอยู่หน้า หน้าหีบเนาะน้องนนท์เนาะ อยู่เรือน อยู่เรือนเขาเจ้านะคะ ก็เป็นน้องๆที่อยู่ อ่า บ้านเรานี่แหละ อยู่เลิงนกทา แต่ว่าเนื่องจากว่าน้องเขาเจ้าอยู่กรุงเทพนะคะ คุณปู่เสียแล้วเพิ่นแบบ อ่า มาไม่ได้ ก็คือแบบอยากตอบแทนคุณปู่อยากจัดให้ก็คือแบบมาประสาน แต่ว่าเราก็ประมาณว่า โอเครับทำให้ก็ไปทำให้นะคะ แต่ว่าก็บ่ได้มีเวลาแบบว่า อั่น ถ่ายคลิปตอนจัดให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นคือไปมันก็บ่ายบ่ายแล้วนะครับ บ่ายบ่ายแล้ว
พักไปเลยสิ
เอ่อ เพราะว่าช่วงกลางวันก็คือตัด พาเพิ่นพากันตัดแพตเทิร์นชุดต่างๆ อิหยังอยู่นี่นะคะ คนก็หลายหลายอยู่ อยู่ร้าน ก็เลยว่าเราก็พากันฟ้าวไปเตรียมเอาอุปกรณ์ แล้วแม่คิงก็ไปเอาของที่บ้าน คือจะบอกว่าแม่คิงนะคะ ก็ ก็ทำเกี่ยวกับพวกจัดงาน จัดงานแบบว่างาน งานกฐินพี่น้อง งานกฐิน งานบวช งานแต่งจั่งซี้พี่น้อง ก็เมื่อก่อนก็คือยังไม่มีร้านเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนก็คือไป อ่า ก็ไปซอยแม่ปอ ไปช่วยแม่ปอเป็นแบบเป็นลูกมือไปซอยเพิ่นซี้นะค่ะ แต่ว่าบัดทีนี้การก็มีคุณ คุณแม่ที่อยู่ในเลิงนี่แหละ เพิ่นก็เคยเอาไปช่วยอะไรอย่างงี้ ก็เราก็สั่งสมประสบการณ์เนาะ เราก็เลยแบบว่าพอมีทุนเราก็แบบ เราก็แบบมีร้านเป็นของเจ้าของซี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็คือถ้าเกิด เอ่อ แม่ปอมีงานก็คือเขาก็จะโทรมาถามว่าแม่มีงานไหมช่วงนี้ก็ไปช่วยนะคะ อันนี้คือเป็นงานพิเศษพี่น้องนอกเหนือจากว่าอาชีพที่แบบว่าเราเฮ็ดประจำ อันนี้ก็คือพวกเกี่ยวกับงานตกแต่งนะคะ ก็อุปกรณ์เรามีทุกอย่างแล้วก็เอาไปทำนะคะ ก็แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่า อ่ อ่า ไปเฮ็ดสี่โมงแลงเนาะน้องทางนั้นเนาะเข้าไปเนี่ยถึงสี่โมงแลงแต่ว่าอั่นอ่าในการสวดงานนั้นงานศพนี่เขาเจ้าประมาณวันย้านค่ำ
แม่น เขาดูเวลาเขาดู
นะคะเพิ่นเพิ่นนั่น
อั่น อากาศ
เพิ่นดูอากาศเพิ่นย้านฝนตกย้านแบบว่าพระมาแบบ
อืม มันบ่ได้ อันนี้
มาแบบฝนตกตกเพิ่นย้านแบบบ่สะดวกจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยแบบว่าพระอาจจะมาประมาณจัก
มันจืด มันเร็วเนาะ
มัน จักห้าโมงแลงเด้ออิหยังซี้เราก็เร่งหนึ่งชั่วโมงน่ะคือต้องเสร็จนะคะพอเฮ็ดแล้วปุ๊บ
จัดแบบเสียบโครงเสียบหยัง
เออ จัดแบบว่าวึบๆๆช่วยกันไปสามคนมีอั่นอ่าแม่คิงมีช่างนนท์แล้วก็มาดามจูนสามคนไปช่วยกันนะคะก็คือต่างคนต่างเฮ็ดล่ะพอทำเสร็จปุ๊บฝนก็สิตกบัดพี่น้องฝนก็สิตกฝนก็ไล่ก็ฟ้าวมานะคะฟ้าวกลับอ่ารีบกลับมาเพราะว่าก็นัดทีมงานว่าอ่าเราจะเริ่มซ้อมทุ่มหนึ่งเราก็ได้พากันไปหากินข้าวกินหยังนะคะเรียบร้อยแล้วก็มานะคะมาถึงที่อ่าที่ร้านช่างนนท์เพราะว่านัดกันซ้อมอยู่นี่ก่อนนะคะซ้อมกันอยู่นี่ก่อนนะคะอยู่ร้านช่างนนท์ก่อนนะคะร้านช่างนนท์ก็อยู่ในตัวอำเภอนะคะอยู่ในตัวอำเภอเลยนะคะช่างนนท์ก็มาเปิดร้านอยู่ที่นี่นะคะมาเช่าร้านอยู่มาเช่าห้องอยู่นี่แล้วก็เปิดร้านนะคะก็ทำเกี่ยวกับนี่แหละเช่าชุดอ่าว่าสิเป็นชุดรำชุดอ่าฟ้อนเนาะช่างนนท์เนาะ
แม่น
เอ่อชุดบุญบั้งไฟอิหยังอยู่นี่เพิ่นเพิ่นมีเบิดนะคะเพิ่นมีเบิดชุดพร้อมเครื่องประดับโน่นนี่นั่นแล้วก็รับตัดออกแบบต่างๆพี่น้องออกแบบชุดอ่าผ้าไทยตัดเป็นจั่งซั้นจั่งซี้คือจั่งชุดอั่นชุดคุณพ่อคุณแม่นะคะอันอันนี้เดี๋ยวพี่คิงจะขึ้นภาพเนาะชุดของคุณพ่อคุณแม่ที่ใส่อ่าอ่าถ่าย เอ็ม วี นะคะถ่าย เอ็มวี
แฮปปี
ชวน
อืม
ชวนน้องไปเฮ็ดกันนะคะที่ช่างนนท์ตัดอันนั้นตัดให้เป็นของขวัญนะคะกับอ่าบอสบิ๊กบอสแพรวนะคะซึ่งเพิ่นก็ได้เอาไปใช้งานพี่น้องได้เอาไปใช้งานนะคะใส่อ่าถ่ายทำ เอ็ม วี เป็น cover เอ็ม วี นะคะกับเสื้อสีขาวคือสวยแรงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้อันฝากไปก่อนฝากอันผ่านอ่าช่องของแม่แม่คิงนะคะว่าอ่าถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะสนใจอ่าที่เป็นอ่าเป็นผ้าถุงเนาะ
เป็นกางเกง
เป็นกางเกงผ้าถุงนั่นแหละนะคะคือใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะก็สามารถสามารถที่จะมาอ่าทักแชทนะคะมาหาแม่คิงก็ได้นะคะที่เฟซบุ๊กแม่คิงหรือคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวก็แม่คิงเดี๋ยวก็จะตอบกลับนะคะว่าจะสั่งยังไงอะไรยังไงนะคะซึ่งอ่าโตที่เปิ้นตัดหันให้นั่นก็สิมีแถบพี่น้องมีแถบแถบสีแดงนะคะก็สวยนะคะแต่ว่าผ้าแต่ละล็อตก็จะไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่ผ้าผ้าที่เอามาตัดก็สิเป็นผ้าประมาณไหนช่างนนท์
แม่น ผ้าก็มันมาแบบคนละล็อต คนละล็อต มันก็จะลายไม่เหมือนกัน
จ้ะ เป็นผ้า
เป็นผ้าพิมพ์ลายครับ
พิมพ์ลายเป็นผ้าพิมพ์ลายนะคะ
เป็นผ้าพิมพ์ลายดีนะครับดีสีไม่ตก
ใช่ค่ะ แล้วผ้าพิมพ์ลายแบบดีแบบสีไม่ตกแล้วก็ช่างนนท์เพิ่นก็เอามาอัดกาวมาทำแบบดีนะคะอัดกาวอัดหยังแล้วก็ใส่แถบให้นำนะคะบ่ไอ้ เพิ่นก็เลยว่าก็ราคาก็คงอยู่ประมาณนี้แหละประมาณห้าร้อยเก้าสิบรวมส่งอะไรประมาณนี้
ครับ ก็มีหลายแบบ
อืมมีหลายแบบพี่น้องเดี๋ยวก็ค่อยทักมานะคะ
มีหลายราคาด้วยครับ
ค่อยทักมาก็เลยว่าอั่นได้มีโอกาสมามาเว้าสู่พี่สู่น้องว่าอั่นหายไปไสนะคะหายไปไสก็พากันมาฮอดร้านแล้วปุ๊บก็นี่ล่ะนะคะ อั่น มาซ้อมวันนี้เราก็ซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบรรยากาศการซ้อมนั้นคือมันชุลมุนก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้โน่นนี่นั่นนะคะพี่น้องขาขอโทษหลายๆนะคะ
ครับ
อั่นเดี๋ยวแต่คือประมาณว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเทื่อเดี๋ยวไปถ่ายพรุ่งนี้ไปซ้อมนะคะที่บ้านพักก็สิได้ถ่ายอาจจะถ่ายบรรยากาศถ่ายแบบนิดหน่อยให้เบิ่งอยู่นะคะอ่า เราก็สิแบบ ให้พี่น้องได้เห็นนะคะเช่นวันนี้แม่คิงก็กลับบ้านช่วงกลับบ้านไปเอาอุปกรณ์ไปจัดงานงานศพนี่ก็อั่น อั่นได้ไปเบิ่งทีมงานทีมงานพี่ชายนะคะพี่ชายแม่คิงก็ทำฉากนะคะทำฉากสำหรับโชว์นี้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งแม่คิงก็จะไปขนนะคะไปขนมื้ออื่นขนเข้าบ้านพักมื้ออื่นเพื่อว่าเอาไปไปซ้อม blocking กับเวทีกับอ่านักแสดงทุกคนโน่นนี่นั่นนะคะพรุ่งนี้ก็จะไปขนฉากนะคะอัน แต่ว่าก็ส่งงานให้บอสด้วยแหละนะคะเผื่อว่าบอสจะเอาลงให้แบบทุกคนได้เห็นอ่าในเพจเนาะเพจขายตั๋วพี่น้องขากัน หลังจากซ้อมแล้วปุ๊บมื้อนี้เราก็ได้มีการแบบนัดหมายกันนะคะเอ่อสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องสำหรับวันพรุ่งนี้อ่าซึ่งเราก็จะไปซ้อมกันที่บ้านพักนะคะพร้อมอาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักร้องนะคะอันอันทีมงานนักร้องอาจารย์นักดนตรีนะคะกับพรุ่งนี้ก็คือเต็มรูปแบบเต็มโชว์นะคะแบบซ้อมพี่น้องก็จะมีโชว์ใหญ่พี่น้องโชว์ใหญ่ โชว์ใหญ่ที่บอสเพิ่นส่งมาให้อ่าอ่าทีมงานเราได้อ่า นำเสนอได้คิดโชว์นะคะก็ก็สิมีความแปลกใหม่เด้พี่น้องแต่ว่าก็คือบอกบ่ทันได้แต่ว่าก็คือรับรองว่าแปลกใหม่แล้วก็พี่น้องเห็นก็สิแบบ
คิดโชว์
เออ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อหั้นคือสิว่า
เรารู้กันเออ
อั่น เออ อั่น โอ๊ยทำไมอั่นขนรักแร้อั่นจั่งซี้นะโอ๊ยต้องขอโทษขออภัยหลายหลายค่ะบางเทื่อแม่คิงก็ลืมตัวพี่น้องลืมตัวแม้กระทั่งเวลาเจ้าของอั่นซ้อมซ้อม blocking โน่นนี่นั่นกับอั่นกับน้องน้องเขาว่าอั่นแม่แม่อยู่ฝั่งนี้เพิ่นว่าก็เลยความหมายว่าอ๋ออ๋อลืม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 นี่ความหมายว่าอั่นบางครั้งนั่นบางไลฟ์เราก็แต่งเป็นผู้หญิงบางไลฟ์เราก็แต่งเป็นผู้ชายจั่งซี้นะแล้วพอมาไลฟ์นี้แล้วปุ๊บอ่าจั่งว่าหัวหน้าเพิ่นว่าอั่นเราต้อง reset ระบบใหม่เลยนะคะเพราะว่าแบบจบโชว์นี้เราต้องคิดโชว์ใหม่เราเราต้องถิ้มอันเก่าไปซะก่อนเพราะว่ามันจั่งสิแบบ อันความคิดมันจั่งสิเข้ามา อย่างเช่นท่าต่างๆที่คือน้องที่เอามาซ้อมมาสอนกันนี่ก็คือประมาณว่าอ่าก็จะมีน้องทีมนะคะน้องทีมซึ่งเขาก็จะมีแบบพื้นฐานจากการเป็นอ่านางโชว์เนาะเพิ่นเป็นนายโชว์อยู่อ่าภูเก็ตนะคะอยู่ภูเก็ตอยู่ไซมอนภูเก็ตแถวพู้นล่ะค่ะเพิ่นก็แบบพอเต้นได้ช่างนนท์ก็มีพื้นฐานการเต้นมาของแม่คิงนี่ก็สิมีพื้นฐานการเต้นแหน่นิดหน่อยบ่ได้เก่งนะคะ
อุ๊ยอย่าว่านิดหน่อย
เออแต่ว่าก็สิเป็นพวกอั่นแอโรบิกนี่สู้ตายนะคะบ่แม่นสิได้เฮ็ดคลิปอั่นเต้นแอโรบิกอยู่บ่ช่างนนท์
<chuckles> แม่นตั่วต้องใส่
เออแอโรบิกลดพุงจั่งซี้บ่เนาะนะคะก็เลยแบบ
อืม ต้องใส่ชุด
ก็ช่วยช่วยช่วยกันนะคะช่วยๆกันเขาก็ว่าแม่แม่อยู่ฝั่งนี้อันนี้คือความตลกของทีมงานทั้งที่เขาแบบว่าลืมส้นหลงส้นเจ้าของนะคะ
บ่มีก็บ่หัวเด้อพี่น้องผู้นี้
อัน เออบ่มีก็บ่หัวห่าลางเทื่อเขาไปหาวิกมาให้ใส่แม่นแม่ก็ใส่วิกบ๊อบเลยจะได้รู้ว่าแม่เป็นอั่นผู้หญิงว่าซั้นว้ายหลงส้นบาดนี้ขนขี้แร้คือบ่ได้โกนว่าติจริงๆน่ะเวลาแต่งหญิงทุกรอบแม่คิงก็โกนทุกรอบนะแต่มีรอบที่แล้วนี่อันลืมโกนแต่ว่ามันก็บ่ได้ขึ้นหลายพี่น้องบ่ได้น่าเกลียดแต่ว่ารอบนี้นั่นบอกแล้วบอกทุกคนนะคะบอกทุกคนในทีมงานว่าจะต้อง <laughs> จะต้องโกนขนขี้แร้หมายความว่าอั่นแดนหญิงเด้พี่น้องแดนหญิงอันแดนชายนั่นเรื่องปกติเพราะว่าแดนชายก็คือเพิ่นก็มีอยู่แล้วเนาะนะคะอั่น
อืม สิมาโกนบ่ <chuckles>
สิมาโกนมันก็บ่คุ้มค่าเดะพี่น้องมื้อสองมื้อก็ขึ้นมาก็สิคันสิหยังซี้นะนะคะยิ่งโชว์ตอนบอสโชว์เปิดตัวอั่นเปิดวงน่ะเห็นบ่ข้อยประทับใจเพราะว่าบอสบิ๊กเพิ่นเพิ่นซ้อมอ่าโชว์แดนเซอร์แป๊บเดียวแล้วเพิ่นก็ไปเต้นนะคะแบบคือเราขนาดนั้นเพิ่นเฮ็ดปานนั้นเรานี่ส่ำนี้นะคะเพิ่นทั้งร้องทั้งโชว์ทั้งเต้นเพิ่นสิเมื่อยส่ำใดนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือประมาณว่ามาเล่าบรรยากาศการหายไปหนึ่งวันของแม่คิงว่าทำอะไรบ้างก็เลยมาเม้าท์มอยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจนะคะชุดนะคะชุดที่เป็นผ้าผ้าไทยนะคะผ้าไทยย้อมผ้าผ้าครามเนาะที่เป็นอ่าผ้าเขาเรียกว่าผ้า
ใครอยากได้ผ้าแบบไหนแบบเออ
ผ้าแบบไหนก็ก็ทัก
ระบุมาได้ทักมาหาแม่คิง
ทักทักคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์แม่คิงเลยก็ได้แล้วก็เดี๋ยวแม่คิงก็จะบอกช่างนนท์นะคะ
อืม เพราะว่าจะได้ตัด จะได้ไปหาอิหยังเนาะ
แม่นพี่น้องราคาก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะแบบประมาณห้าร้อยเก้าสิบรวมส่งนะคะถ้าแบบมีแถบเด้อมีแถบสีแดงๆเนี่ยคือห้าร้อยเก้าสิบรวมส่งแต่ถ้าไม่เอาแถบก็ราคาก็จะถูกลงมาก็อาจจะอยู่ประมาณที่สามร้อยเก้าสิบป่ะช่าง
อืมประมาณ
สามร้อยเก้าสิบรวมส่งประมาณนี้นะคะอันที่แรกก็บอกเพิ่นอยู่ว่าให้ลงเพจลงหยังแล้วก็ช่วยกันแชร์แต่ว่าซึ่งเราต้องคิดโชว์โน่นนี่นั่นนะคะก็เลยว่าเออนี่แหละเดี๋ยวจั่งมีโอกาสได้ให้เพิ่นลงเฟซแล้วก็จั่งสิช่วยเพิ่นแชร์นะคะเป็นยังไงก็ฝากไว้ก่อนนะคะฝากไว้ด้วยนะคะตอนนี้ช่างนนท์ก็กำลัง เย็บชุดนะคะที่จะใช้ในการโชว์นี่แหละนะคะพี่น้องขานะเออโชว์ให้พี่น้องได้ดูคือมีหลายชุดแห้งพี่น้องทั้งชุดอ่าอ่าน้องโกกิน้องน้ำตาลน้องเคสน้องตุ้ยนะคะแล้วก็น้องๆในวงอีกนะคะก็คือจะทำให้ทันในวันพรุ่งนี้แน่นอนนะคะเอ้ยวันที่สี่แน่นอนนะคะ
ครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราทุกคนนะคะพี่น้องขารักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเบิ่งติล่ะยังมาแรงแสงพระอาทิตย์กันยังเหลี่ยมมงๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่คิงกับสางนนท์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยเราจะช่วยนะคะ
ครับ
ทุกฝ่ายนะคะให้งานออกมาดีที่สุดนะคะเพื่อเพื่อบอสเพื่อแสงทองฟินแลนด์นะคะแล้วก็เพื่อคนที่รักแสงทองฟินแลนด์ทุกคนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ